หนึ่งสองสาม
เฮ้ยหิวข้าวไหมถามก่อนหิวข้าว
ไม่หิว ต้องบอกว่าหิวเหรอ
เออจะบอกว่าหิว
หิว
อ่าโอเควันนี้เราขอไปเห็นคลิปนั้นมาคลิปนี้ก็คือเขาวาง
เอากระดาษฟอยล์
กระดาษฟอยล์วางบนเตารีดแล้วก็เอาเนื้อเนื้อมาใส่บนกระดาษฟอยล์แล้วก็พับพับพับแล้วก็เอาเตารีดอีกตัวมาทับเพื่อให้เกิดความร้อนแล้วก็
เอาเนื้อมาใส่ แล้ว สุกตาแซ
สุกขึ้นมาทัน่ทีโอ้โหดูไปดูมามันเหมือนเนื้อสเต็กเนาะ
บ ก็เนื้อสเต็กแต่เขาคงจะปรุงต่อ
โอเคเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาทำกันดูนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่กินข้าวไงก็เลยถามว่ากินหิวข้าวไหมเมื่อกี้
ไม่หิวอ่ะ
ไม่หิวก็ต้องกินอ่าเดี๋ยวลองเมนู เดี๋ยวลองเมนู <laughs> เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวลองเมนูนี้ดู
อ่า
เรามีอุปกรณ์ครบแล้วทั้งกระดาษฟอยล์แล้วก็หมู
อ่ากระดาษฟอยล์ อ่า
สเต็กเนาะก็จะเสียบปลั๊กเตารีด
อ่าเสียบปลั๊กก่อน เรามีเตารีดสองตัวอยู่ใช่ไหม
เออ
เปิดเตารีดความร้อนเท่าไหร่ไม่รู้นะครับในคลิปไม่บอกว่าความร้อนเท่าไหร่
นวลเด้ออย่าไปไกลเด้อ
อ่าโอเคเตารีดเริ่มร้อนแล้วนำกระดาษฟอยล์
ต่อไปนะคะเราก็จะนำกระดาษฟอยล์มาวางลง
เฮ้ยใหม่ปะวะ
ไม่จังได้มันเป็นแนวนี้อยู่แล้ว
ของเราเป็นเนื้ออะไร
เนื้อหมูเนื้อหมู เนื้อหมู
อาจจะเป็นเนื้อหมูแต่ในคลิปน่าจะเป็นเนื้อวัวไหมแดงจริงขึ้นกันนั้น
ไว้ไว้ไว้
อ่า เอาวางลงไปบนเตารีด ปึ๊บอู้ แล้วก็พับ
พับเลยเหรอ
ใช่ ระวังระวังดาบมือนะ
แค่นี้แค่นี้
เออแล้วก็เอาเตารีดอีกตัวมาวางทับ
โอ้ยอย่าห่างเด้อ
ไปซื้อเตารีดมาใหม่นะครับทุกคนตัวนี้เพื่อทำคลิปนี้เลย
อันนี้เตารีดตัวเก่า
เออเสียบปลั๊กอีก
ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน
เอาฟังเสียงก่อน
เปิดดูไหม
เสียง
โอ้ยเนื้อมันบักหนาเนาะ เนื้อมันหนามากอ่ะเออเออ
ผม เออบอกให้ระวัง
ควัน เนื้อมันหนามากเลย
อ่ะ
พอสลับทางแล้วกัน
อ่ะสลับทางก็ได้
เฮ้ยตั้งนานปะเนี่ยกว่าจะสุกอันนี้ซื้อมาใหม่อันนี้อันเก่าซื้อมาเพื่อทำคอนเทนต์นี้เลยก็ไม่ซื้อเตามาปิ้งดีๆเลยล่ะใครคิดว่าเนื้อจะสุกแล้วกินได้คอมเมนต์มาคอมเมนต์ตอนนี้นะคะอย่าเพิ่งคอมเมนต์ตอนที่คลิปจบนะ
อ่า อืมเดี๋ยวจะชิมให้ดูด้วย
คอมเมนต์ตอนนี้เลยว่ากินได้ไหม
น่าจะสุกแล้วแหละ
แอนบอ
เออฉันตกมานี่นี่ถือตีนในห้อน
ไม่ได้จับเลยนะปล่อยให้มันไอ้นี่เองเลย
เออถ้าตกมานี่ถือตีนนี่มีห้อน
เอาเลยไหม
เอาเลย
ได้
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ my god อึ๊บ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง เอาน้ำจิ้มมาไว้เลยเตรียมกินเลย
เออ
หนึ่งสองสาม ว้า
โอ้
ว
โห
ห้านาทีอันมองกลางๆมันสุกบ่บู
มันสุกป่ะเนี่ย แต่ว่ามันมีใหม่เนี่ยใหม่ป่ะเนี่ย โอ้
ไม่จังใด
โอ้มันสุกเลยนี่หว่ามันไม่ไหม้เนี่ย
มามาเราจะกินดูเลย
เฮ้ยตรงตรงนี้ไม่สุกเท่าไหร่เนาะตรงนี้เหมือนขอบมันไม่สุกเท่าไหร่
เนื้อมันคนละระดับไงมองที่มันถือกัน ว้าวเฮ้ยกินได้มันสุกเดี๋ยวมานี่มานี่เขากินก่อนเขากินก่อน
เหรอ ทุกคน จิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ร้อนนะ
อืมอร่อย ก็บอกเดี๋ยวเขาให้กินนะ
เหรอ
เฮ้ยไม่แซ่บอ่ะ
เหรอ จริงอ่ะขอกินด้วย
อืม ไม่ร้อนไม่ร้อนอ่ะปาก
อืม
เป็นไงบ้าง
เจ้า
แซ่บปะ
เจ้า